คุณเอกภพสายไหมต้องรอดเนี่ยคือออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ออกมาโพสต์บอกว่ามีเงิน แปดพันสองร้อย กว่าล้านบาทสกุลไทยนะฮะ
ค่ะ
น่าจะไหลออกจากบัญชีของ The Icon Group
อืม
กลัวว่าตำรวจเนี่ยจะไปยึดทรัพย์ในส่วนนี้ไม่ได้นี่คือข้อความที่โพสต์ออกมาแฉพบเส้นเงินผิดปกติกว่า
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ยู เอส ดี ที ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยมูลค่ากว่า แปดพันสองร้อยยี่สิบสาม ล้านบาทนะครับถูกโอนออกไปก่อนที่โค้ชแลบ ดิไอคอน
อืม
จะถูกจับเพียงหนึ่งชั่วโมงโค้ชแลบเนี่ยถือว่าเป็นคนสำคัญนะ
ค่ะ
ในการที่จะทำไอ้ระบบหลังบ้านของ The Icon Group เนี่ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นข้อสังเกตของคุณเอกภพที่บอกว่ามีเงิน
ใช่ ค่ะ
ยู เอส ดี ที ซึ่งถือเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความเสถียรสูงแต่ว่ามันไหลออกไปแล้ว ต่อมาวันนี้ในช่วงบ่ายคุณผู้ชมฮะคุณเอกภพนำหลักฐานการทำธุรกรรมโอนเงินดิจิทัลสกุล ยู เอส ดี ที ที่น่าเชื่อว่าและมันน่าสงสัยรวมห้ารายการมูลค่ารวม แปดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาทไปมอบให้กับพนักงานสอบสวนให้ตรวจสอบว่าเป็นการโอนเงินสกุลดิจิทัลของกลุ่มบอสดิไอคอนหรือไม่เพราะมีการเปิดเผยนะครับว่าได้พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านสกุลเงินดิจิทัลที่จับดูความจับตาดูความเคลื่อนไหวการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัล ยู เอส ดี ที ในห้วงเวลาที่บอสคนสุดท้ายของ ดิไอคอน ถูกจับกลุ่ม พบความผิดปกติรายการขายเงินสกุลดิจิทัล ยู เอส ที ดี จำนวนมากก่อนที่จะนำไปซื้อสกุลเงินดิจิทัล Ethereum อีกสกุลหนึ่งซื้อทันทีผ่านระบบ automatic ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้ขายอาจไม่สะดวกในการกดขายเองหรืออาจถูกจับกุมอยู่ก็ได้ จึงต้องการให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบเส้นทางกระเป๋าเงินดิจิทัลต้องสงสัยนี้นี่คุณเอกภพบอกแบบนี้ว่าเชื่อมโยงกับกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ตรวจยึดได้จากผู้ต้องหาหรือไม่แล้วก็เอาของอันนี้มาให้นักข่าวดู
ค่ะ
ฟังเสียงคุณเอกภพนะครับ
ถ้าคนที่เขารู้ว่าเขาจะต้องมีโอกาสถูกจับอะไรเนี่ย เขาก็อาจจะต้องโยกเงินนี้ไป ทีนี้ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ พอโยกเงินไปแล้วเนี่ยแทนที่ถ้าเกิดว่าเขาเขาไม่ได้มองว่าเขาจะถูกจับหรือว่าไม่มีเวลาเนี่ยเขาจะต้องซื้อขายของเขาเองอ่ะเงินเขาเยอะเขาก็ซื้อขายเองได้แต่เนี่ยเขาโยกเงินไปก้อนใหญ่แล้วไปตั้งการซื้อออโต้คือไปคือเขาอาจจะมองว่าเขาเขาไม่สามารถที่จะนั่งอยู่หน้าจอได้หรืออาจจะ ยุ่งอยู่อะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าวันนี้ที่มาเนี่ยคือให้ตั้งข้อสังเกตว่ามันมันเป็นการโอนเงินที่ผิดผิดปกตินะครับ
ค่ะ
อืมนี่แหละฮะก็คุณเอกภพออกมานะฮะแล้วก่อนหน้านั้นคือมีเจ้าหน้าที่เนี่ยไปค้นที่บริษัทของโค้ชแลบด้วยนะ
ถ้าคนที่เขารู้ว่าเขาจะต้อง
ใช่ เมื่อวานค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปยึดเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนานามาด้วยนะครับก็คงต้องเอามาตรวจสอบถึงเรื่องนี้กันเรื่องของการโยกเงินอะไรเนี่ยนะฮะนอกจากนี้นะคุณเอกภพยังเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยติดตามหา
ค่ะ
hardware wallet ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญเข้ารหัสสำหรับเข้ากระเป๋าเงินดิจิทัล
แล้วไปตั้งการซื้อ คือไป
ซึ่งมีรหัสกำกับ
เขาอาจจะมองว่าเขา
โดยมีลักษณะคล้ายแฟลชไดรฟ์นะฮะแฟลชไดรฟ์นะฮะ
ไม่สามารถที่จะนั่งอยู่หน้าจอได้ หรืออาจจะ
ซึ่งหากตำรวจหาพบก็อาจจะเนี่ย คลายปริศนาและช่วยพบกระเป๋าเงินดิจิทัลของผู้ต้องหาได้ทั้งหมดด้วยนะครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นประเด็นนะคะสำหรับดิไอคอนความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการประชุมผ่านออนไลน์เลย
อืม
เป็นการสั่งการเพื่อให้มีการเปิดศูนย์รับแจ้งความเพราะตอนนี้โอ้โหแต่ละวันแต่ละวันฮะมีคนมาแจ้งความเป็นผู้เสียหายในคดีดิไอคอนกรุ๊ปเยอะมาก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับโดยวันนี้ครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับประชุมผ่านระบบออนไลน์นะฮะก็ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจนครบาลกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค หนึ่งถึงเก้า นะครับเพื่อที่จะสั่งการให้กองบัญชาการและกองบังคับการจัดตั้งศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์อำนวยความสะดวกในการรับแจ้งความแก่ผู้เสียหายที่อยู่ต่างจังหวัดและวันนี้เป็นการเปิดศูนย์พร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคุณกระเต็น
ค่ะ
ผบตรบอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหายจำนวนมากครับเดินทางเข้ามาแจ้งความที่บกปคบในกรุงเทพเนี่ยเฉลี่ยวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย คนแม้จะมีการจัดพนักงานสอบสวนเพื่อรองรับแต่ยังไม่สอดคล้องกับจำนวนผู้เสียหายนะครับก็เลยต้องเปิดศูนย์ทั่วประเทศแบบนี้ ส่วนตัวเลขฮะเก้าวันผู้เสียหายมาเท่าไหร่แล้วเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางคือพลตำรวจตรีโสพลสารพัฒน์เปิดเผยบอกว่าคดีดิไอคอนมีผู้เสียหายแจ้งความ เก้า วันคือตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะครับมูลค่าความเสียหาย แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทและยังมีผู้ทยอยเข้าแจ้งความต่อเนื่องแต่ทีนี้คุณผู้ชมฟังให้ดีนะฮะ
อืม
เตรียมจะปิดรับแจ้งความ
ค่ะ
ล็อตแรกภายในสิ้นเดือนนี้แต่ปิดทำไมเขามีเหตุผลครับเพื่อให้ทันต่อการรวบรวมสำนวนส่งฟ้องผู้ต้องหาต่อพนักงานอัยการภายใน สี่สิบแปด วันหรือว่าสี่ผัดฝากขัง
อ๋อค่ะอืม
หลังจากนั้นผู้เสียหายก็ยังเข้าแจ้งความได้อยู่นะครับทางพนักงานสอบสวนก็จะขึ้นเป็นเลขคดีใหม่
ค่ะ
ส่วนกระแสข่าวว่ามีผู้ต้องหาเนี่ยเอานอมินีมาแจ้งความในฐานะผู้เสียหายเพื่ออะไรเพื่อการสอบสวนตำรวจเนี่ยเกิดความล่าช้าเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าตำรวจวางแนวทางป้องกันและแก้ปัญหาไว้แล้วสำนวนทั้งหมดจะทันต่อการสั่งฟ้องแน่นอนนะครับส่วนความคืบหน้าในการออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องล็อตที่สองนะครับยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นดาราบุคคลที่มีชื่อเสียงหรือแม้แต่พระสงฆ์หากตรวจสอบพบว่าเข้าข่ายกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีทั้งหมดไม่ละเว้นนะครับส่วนการแจ้งข้อหาฟอกเงินอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับซึ่งตำรวจสามารถแจ้งได้ทันทีหากมีความผิดเข้าข่ายการฟอกเงินเพราะว่าตอนนี้ที่แจ้งไปสองข้อหาคือฉ้อโกง
อืม
กับเรื่องของพรบคอมนะครับ
ใช่
และตอนนี้ได้ตรวจยึดอายัดทรัพย์สินเป็นรถยนต์หรู ยี่สิบสี่ คันเงินสดเนี่ย เจ็ดล้านห้า นาฬิกาหรู ห้าสิบเอ็ด เรือนนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมและทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่ากว่า ส สองร้อยสิบ ล้านบาท คดีนี้จะต้องถูกโอนคดีให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ หรือไม่นี่เป็นคำถามที่นักข่าวถามนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าตำรวจเนี่ยทำได้เลยแต่สำนักนายกรัฐมนตรีสั่งให้ ดี เอส ไอ เข้ามาช่วยเหลือสืบสวนเส้นทางการเงินแล้วก็ยึดอายัดทรัพย์เรื่องนี้ต้องพิจารณาเพราะมันมีผู้เสียหายเกินร้อยเข้าไปแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
ตำรวจประสานไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดให้ช่วยส่งผู้เชี่ยวชาญมาเป็นที่ปรึกษาในคดีด้วยร่วมตรวจสอบความผิดของผู้ต้องหาและยังประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบบริษัท ดิ ไอคอน กรุ๊ป เพื่อทราบผลในทุกมิติด้วยอันนี้คือความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนความคืบหน้าของทาง ดิไอคอน ในการเยียวยา
ครับ
ผู้เสียหายเนี่ยวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเข้าไปดูใน
ครับ
เฟซบุ๊ก เพจ ดิ ไอคอน กรุ๊ป เนี่ยนะคะ ก็จะมีความเคลื่อนไหวคือขึ้นข้อความนี้ขึ้นมาค่ะ
นี่ฮะ
คุณผู้ชมนะคะ
เหมือนเป็นหนังสือออกมาเลยนะ
เป็นหนังสือออกมา เพราะว่าเรื่องของการเยียวยาบรรเทาทุกข์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีข้อความบอกว่าเรียนผู้ขอรับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นะคะ ขอแจ้งให้ทราบว่าการยื่นคำร้องขอรับการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กับการแจ้งความร้องทุกข์ในฐานะที่ท่านเป็นผู้เสียหายเป็นคนละกรณีกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะได้แจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจหรือไม่ก็ตามท่านก็ยังสามารถมายื่นคำร้องที่ศูนย์ได้ทุกเมื่อบริษัทยังคงยินดีรับเรื่องและพิจารณาการช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้แก่ท่านตามปกตินี่ค่ะก็ขึ้น อันนี้เป็น
ครับ
เนื้อหาในเพจ Facebook นะคะ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้สามารถที่จะสอบถามได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด สอง หก สาม ห้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง หนึ่งทุ่มค่ะ
ครับ